สวัสดีครับ ผมตลกดักแด้เชิญยิ้ม พาเพลินยามเช้า เข้าสวนไม่ได้ <laughs> สวัสดี ฝนมันตกเมื่อกี้มันไม่ตกไง ฝนมันตก ก็เลยขี่จักรยานว้ายขี่จักรยานไปซื้อไอ้นี่มาเต้าหู้ทอดมันทอดเนี่ยอยากกินมันมีตลาดแถวบ้านกม.8 ไปซื้อมา30 บาท บางส่วนก็เอาไปที่ครอบครัวเขาไอ้ไฟมันวับแวบวับแวบเดี๋ยวก็หน้าไม่หล่อ นะนี่ถ่ายเลยรถก็เลยนั่งรอฝนอยู่ก็เข้าสวน เต้าหู้เราชอบกินสมัยเด็กๆอะพอโตขึ้นเรากิน อร่อย เยี่ยมดูเจ้าสะอาด กินออกไป แมทมีเนี่ย เพิ่งถอดออกอยู่ในรถ ขอบคุณมาก เมื่อวานคนดัง คนใจดีโทรมาบอกพี่ดักแด้ฉีด วัคซีนนี่ยัง เขาให้เข้าไปอะไร หมอชนะอะไรอะไรเนี่ย แล้วเขาจะบอกว่าเราอยู่เขตไหนเช่นว่าอยู่ อย่างผมรามอินทราก็สินแพทย์มั่ง อะไรก็ว่าไปนพรัตน์มั่งไปฉีดตามเนี้ย60ขึ้นไป ไอตอนเองนะผมเนี่ยหลบจะไม่ฉีดนะผมกลัวเข็ม นะ ระหว่างกลัวตายกับโควิดเราน่ากลัวเข็มกับตายนี่เอาตายก่อน ว้าย <laughs> เป็นคนกลัวเข็มแล้วพอฉีดไปแล้วเมื่อก่อนเราเด็กๆมันก็จะระบมอ่ะสมัยก่อนไข้หวัดก็ระบมเหมือนกันแต่นี่ก็ไม่รู้คุยกันแต่เขาบอกยานี้ไม่เป็นอันตรายหมอบอก60ขึ้นไปเนี่ยไปสืบดูนะหมอชนะนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดขอบคุณทั้งที่โทรมาบอกผมพี่สมก็ ภรรยาพี่โยงเชิญยิ้มนะก็โทรมาบอก แต่เขาก็ไปละสินแพทย์ นะ เวรกรรม ต้องฉีด ไม่ค่อยจะฉีดยาไม่ค่อยจะเข้าโรงหมอหรอกเรารักษาตัวบ้างอะไรบ้าง กินสมุนไพร มั่ง เห็นเพื่อนเขากินสมุนไพรก็ดี แบบกระท่อม อย่างลมควันก็มีกัญชาก็ดีนะไม่เห็นก็เป็นไรกันนะ ผมไม่สน ผมกินแปะตำปึงแหมไฟวันนี้วูบวับวับเดี๋ยวกูก็ไม่รู้อะไร <laughs> ระบบไฟไม่เป็นระบบไฟอ่ะ วันนี้คุยกันแล้วไม่ได้สาระแล้วงั้นจะได้เกี่ยวกับปลูกต้นไม้หน่อยหนึ่งนะ ปลูกกระบ้าน กินก็อ้วน เช้าอยากกินไปสู้ทุเรียนมาแผงหนึ่ง แผงเล็กๆข้าวเหนียวครึ่งโล แล้วกลับไปจวก อยากกินทุเรียน นะเงินไม่มีเข้าบ้านแต่อยากกินนู่นอยากกินนี่ ไม่ได้เหี้ย ต้องด่าตัวเองมั่ง แล้วเนี่ยอ้วนน้ำหนักเพิ่มมาแล้วกิโล2 กิโล เมื่อก่อนนี้70อาทิตย์ที่77ตอนนี้78ถ้ากินข้าวเย็นด้วยก็79นี่ไม่ได้กินข้าวเย็นนะ กินข้าวร้อนไว้ 3:30รีบกินแล้วก็ ไม่กินละ เมื่อคืนนี้ก็หิวหิวลงมากินเกลือแร่ห่อหนึ่งไม่รู้อันตรายอะไรเปล่าเกลือแร่นี่ผมจะกินอยู่เรื่อยๆตอนนี้วันที่6วันพฤหัส เนาะ ทั้งโลกกำลังวุ่นวาย แต่บางประเทศก็โชคดีจัดคอนเสิร์ตได้ บางประเทศก็ฉีดยาดีๆการไปแล้ว ไม่โทษใครอย่าไปโทษ โทษตัวเราก่อน อย่าว่าง เอาง่ายนี้แล้วกันนะดูแลตัวเองอ้อเมื่อกี้นี้ เห็นคนเข็นรถไปคนรถมาแบบรู้สึกว่า เขารู้สึกไม่ค่อยดูตัวเองอ่ะเขาไม่ปิดปากลุงคนหนึ่งก็น่าจะอายุประมาณ60เนี่ยผมนี่66แล้วนะผมรักษาตัวแต่ลุงไม่รักษาตัวไม่ปิดปาก เดี๋ยวถ้าผมเจอผมจะต้องโวยวายแล้ว แต่แมสแบบนี้ที่บ้านผมมีเดี๋ยวจะให้แกบอกวันหลังต้องให้เจอนะไม่งั้นมึงไม่ต้องมาผ่านหน้าบ้านกูเลยบ้า แล้วถมลายพืดปัดพืดปัดแม่ปืนยิงไม่ให้ตายหาดิสาด พอดีว่า ปืนผมใส่น้ำไม่เต็มมา พกมาไม่ไหวแน่ แต่พูดถึงทุกคนเมื่อกี้เครียดว่ะ แก ไม่รับผิดชอบตัวเองแล้วก็จะมาทิ้งภาระเองเดินลำซอยเนี่ยหน้าบ้านผมอ่ะ ทำผิดหรือถูกอ่ะ คอมเมนต์หน่อยว่าผมเห็นผมด่ามันไอ้เหี้ยเนี่ยสมมตินะผมด่ามันไอ้เหี้ยเนี่ย คุณจะบอกไม่มีตังค์ซื้อเหรอเมื่อวานเนี่ยเขตเขินเขาเข้ามาแจกเนี่ยผ่านเนี่ยผมมี เดี๋ยวผมให้แกละไม่5 ผืนก็10 ผืนเดี๋ยวจะก่อน แล้วจะไล่ให้ดู ไอ้หน้าเป็ดเริ่มเคืองแล้วตอนแรกไม่เคืองแล้วแต่วันนั้นเห็นแกมาถุยน้ำลายข้างบ้านเลยเคือง ดูแลตัวเอง ออกไปเนี่ย เมื่อวานเนี่ย ผมใส่2 ชั้นเลยนะ แต่วันนี้ชั้นเดียว อากาศมันครึ้มๆมันไม่ได้งาน ขออภัยนะครับพูดไปกินไป โบราณเขาบอกว่ากินให้อิ่มก่อน ให้พูด แต่สมัยนี้ กินไปคุยไป ใช่ไหม เมื่อก่อนนี้กินไปกินน้ำกินข้าวคำน้ำคำคำโบราณบอกไม่ดี ไม่ดีไงก็ว่าไปบอก แต่ยุคใหม่นี้หมอบอกกินข้าวไปสักพักกินน้ำกินข้าวไปพักกินน้ำอิ่มน้ำไปช่วยย่อยไปช่วยอิ่มในท้องอ่ะไม่รู้ใครผิดใครถูก ว่ากันไป อัตตาหิอัตตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตน ตัวของตนไม่กล้าแก้ผ้าอาบน้ำเพราะตนของตนก็อายตูดตนแน่ ผมเห็นตลกรุ่นครูบาอาจารย์เขาเล่นไว้คณะชายเมืองสิงห์ ชายเมืองสิงห์ หอมอะไรเก็บใจไว้รอพี่ก่อนอะไรเนี่ยนะฮะ อ่ะสาธุเอาแง่นี้นะเพลินๆสาธุขอให้รวยๆให้มีความสุขครับ เต้าหู้ แซ่บอยากกินมาเป็น เดือนละ ขี้เกียจออกไปซื้อ กินปะ อยากกินอะไรก็กิน ตายเสร็จสับเปลือมัดเรา มันเอาไปไว้ข้างโรงไม่ได้กินหรอกผมเคยอยู่วัดไม่ได้กิน นะ แล้วบางศพก็เอาอาหารไปไว้ลูกเต้าไปวางไว้ข้างศพนะพระสวดเสร็จก็เก็บนี่ยังดี บางศพ เอาอาหารไปไว้พ่อแม่หรือญาติไปไว้อะ แม่ไม่เก็บอะชิบหาย เช้ามา เน่าเลย ทีนี้คนตายไปแล้วเขาไม่รู้อะก็ตื่นมาก็แดกของเน่าไอ้เหี้ยบ้า นี่เด็กวัดเก่า ด่านี่ไม่ผิดนะครับนี่เรื่องจริงเพราะฉะนั้นแล้วจะให้กินนะเคาะฝาโลงก็ให้กินก็ให้กินนะแต่ไม่ได้กินหรอก เพราะพวกนั้นเขามีบุญกุศลเข้าไปแล้วเขาได้กินบุญแล้วคุณให้คนนั้นไม่ได้กินหรอกแมวได้กิน แล้วบอกแมวศักดิ์สิทธิ์ แมวดำคาบว้ายวันนี้จะไม่พูดหยาบสาธุด่าไปแล้ว ด่าเฮียแล้วกันแต่ว่ากันนะ สาธุ เหนื่อยใจ กู จะหนีไปอินเดียก็ไม่ไหว ตายตั้ง 3,000 4,000 บ้า